สวัสดีเพื่อนๆชาวสองล้อ สวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆปวงชนชาวไทย ตอนนี้ ผม อาจารย์คงชลัฐ สว่างเรือง นะครับหรือเอกเดอะฟูในนามของชาวบิ๊กไบค์ ช่วงนี้ที่เมื่อวานนะครับเมื่อวันที่เก้า ตุลา ผมได้ไป ลงพื้นที่จริงในเรื่องของการน้ำท่วม ได้ไปแจกถึงมือผู้ประสบทุกข์ ค่อนข้างที่จะลำบากติดไม่ได้กินมา สองสาม วันเกี่ยวกับเรื่องข้าวของไม่มีไฟและน้ำไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อวานได้ร่วมแรงร่วมใจกับเพื่อนๆหลายๆฝ่าย ตำรวจน้ำนะครับแล้วก็กลุ่ม มูลนิธิ นะครับแล้วก็เอกไทเกอร์ร่วมกันนะครับร่วมไปแจกของ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า เห็นสภาพแล้วน่าสงสาร น่าสังเวชคนแก่เยอะแยะมากมายขาด น้ำขาดอาหาร แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเช่น เท้าเปื่อย นะครับแล้วก็ยุง
ครับ
ต่างๆนะครับก็ อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ หรือพี่ๆน้องๆ อยากให้ร่วมกันทำบุญนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับบางบอนนี่นะครับถนนพญามนธาตุซึ่งเราเปิดรับจุดในเรื่องของการ รับบริจาคซึ่งวันที่
แยกซอยกองทัพหนึ่ง
ที่ สิบหกเราจะเดินทางไปแจกถ้าใครจะไปนะครับ มารวมกันนะครับเราจะตั้งคาราวานเดินทางไปสถานที่จริง นะครับ แล้วโดยเฉพาะผมเป็น นักพยากรณ์นะครับอาจารย์คงชลัฐ สว่างเรือง คนเดียวในประเทศไทยที่ดูหลังมือเพราะฉะนั้นขอฝาก แขกที่เคยมาดูกับผมนะครับหรือแขกที่กำลังที่จะมา มา ใช้บริการในการดู อยาก เปิดโอกาสให้มาร่วมกันบริจาค นะครับ อาหาร นะครับปลากระป๋องไข่เค็มหรืออะไรแล้วแต่ตามศรัทธานะครับ ขอฝาก ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับบอยมีอะไรจะ
ครับผม อ๋อผมขอฝากแบบว่าพี่น้องเราก็คือแบบว่า ช่วยในน้ำท่วมนะฮะใครมีมากช่วยมากใครมีน้อยช่วยน้อยไม่ว่าเป็นข้าวข้าวของหรือว่า
มีโอกาส
อะไรต่างๆอาหารแห้งหรืออะไรต่างๆนะฮะแม้กระทั่งน้ำดื่มหรืออะไรเพราะตอนนี้พี่น้องของเราเนี่ยชาวไทยเรา สิบจังหวัดได้รับความเดือดร้อนในการน้ำท่วมมากเลย ผมขอฝากพี่น้องเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ช่วยคนไทยครับช่วยคนไทยด้วยกันครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ใช่